สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง สู่สุคนนะครับผม มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับ ทีวีบ้านๆนะครับผม ทาง YouTube Channel นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับผมมาเบิ่ง วิธีการนะครับ เด็ดหมากสาลี่ หรือว่าลูกแพรนี่แหละครับผม ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ เฮาสิจ่งลูกแบบใดไว้นะครับผมวิธีการ แต่งหมากสาลี่นะครับมื้อนี้มา เรียนรู้ไปนำกันครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สวน หมากสาลี่นะครับผมหมากแพรนี่แหละครับผม สวนใหญ่นะครับสวนใหญ่เติบนะครับผม เอามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะครับอย่าลืมติดตาม ไปชมแล้วก็ไปเรียนรู้นำกันนะครับพี่น้องเนาะเพื่อสิเอาไปต่อยอด ในการ ไปเฮ็ดของเจ้าของนะครับ หรือว่าไป ดัดแปลงนะครับไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้นะครับผมวิธี เด็ดหมากแต่งหมากนะครับ ไปเบิ่งไปชมแล้วกันครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง วิธีการ จ่งหน่วยลูกสาลีไว้นะครับผม ว่าเราสิจ่ง ลูกแบบใดไว้นะครับวิธีเด็ดนะครับผม นี่นะครับผมลูกลักษณะแบบนี้นะครับผมก็คือเด็ดถิ่มนะครับเพราะว่ามันบ่งามนะครับ นี่นะครับวิธีเด็ดเท่ากับ สองลูกนี่นะครับเด็ดถิ่มเลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับจงไว้ลูกหนึงนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งอีกช่อนี่นะครับ ช่อนี่นะครับผม เท่ากับจงลูก งามๆนี่แหละครับเบิ่ง หัวนะครับเบิ่งลักษณะ นะครับงามนะครับสวย ลูกนี้ บ่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ทั้งกระเด็ดนะครับ เด็ดถิ่มไป กลับมาเบิ่งช่อนี่นะครับผมช่อนี่ เดี๋ยวนะครับ พี่น้องเบิ่งจ้อนะครับผม เอากะ เอาสองลูกนี้ทิมนะครับผม เด็ดทิม จงลูกนี้ไว้นะครับ งามๆนะครับ เอากะที่จงไว้ช่อละ ลูกนะครับผมลูกนี้ นะครับ มาเบิ่งฝั่งทางนี้นะครับผม ฝั่งทางนี้เขากะ ลูกนี่ก็ งามนะครับผมงามสวยงามนะครับ นี่ก็เด็ด เอาไว้ลูกนึงนะครับ ลูกนึงนะครับ วิธีเด็ดลูก สาลีนะครับผม ลูกใดที่ว่า บ่สมบูรณ์ นะครับลูกใดบ่สมบูรณ์ คือลูกจังซี่นะครับ นี่ ครับเฮาก็เด็ดถิ่มไปเลยนะครับเพราะว่า จงไว้กับบ่ใหญ่นะครับนี่ลูกลักษณะแบบ เดี๋ยวผมจะให้ พี่น้องเบิ่งนะครับผมนี่ ลูกลักษณะแบบนี้นะครับผม คือว่าถ้าเฮาจงไว้นี่กับบ่ใหญ่นะครับ นี่บ่สมบูรณ์นะครับ มาเบิ่งลูกที่ว่าสมบูรณ์นะครับลูกงามๆนี่นะครับผม ม่วนมุงกล้องนี่แหละครับผมนี่คือลูกงามนะครับเนาะ นี่ ตูดม่วนมุงกล้องนี่นะครับผม ลูกงามนะครับเนาะเสียเขาก็จงไว้ วิธีจง นี่นะครับตูดเบื้องตูดมันนะครับผมตูดหมากสาลีนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้นี่เด็ดทิม นะครับ นี่ก็งามนะครับผมมาเบิ่งฟังข้างนี้ มันก็จะเอาไปช่อแล้ว ลูกนะครับผมช่อแล้วลูก ช่อแล้วลูกนะครับ หลังจากที่เพิ่นเด็ด แต่งหมากเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพิ่นก็สิไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สิไว้ ช่อแล้วลูกนะครับผม ช่อแล้วลูกนะครับเนาะนี่ นะครับผมเพิ่นก็สิ เอาไว้ช่อแล้วลูกนะครับ อันนี้ที่เพิ่นแต่งแล้วนะครับที่เพิ่นแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง ลูกมันก็สิใหญ่สิงามนะครับผม บ่แย่งอาหารกันนะครับ นี่แหละครับผม เอาคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผมเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ